ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Uncle D ในเกม One Punch Man นะครับก็เนิ่์นานมาแล้วนะครับกันละครั้งหนึ่งนะครับก็ได้มีการรีวิวโซนิกไปแล้วนะครับรอบหนึ่งครับเป็นเลิศนตินะครับแต่ว่าปรากฏว่าตอนนั้นนะครับยังไม่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้นนะครับทำให้ท่าอันติของโซนิกนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดผ่านมาไม่กี่เดือนนี้นะครับทางเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตอันติเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิวเป็นเลิศันติของ Sonic อีกรอบหนึ่งะครับสำหรับตัวนี้ครับผม s o n i c เม่นสายฟ้ายังไม่จบเอเนาะเ้อเล่นครับเราเล่นเป็นโ o n i c ความเร็วเสียงนะฮะไม่ใช่แฟตประกายแสงด้วยนะแต่เป็นโซนิกความเร็วเสียง นะครับตอนนั้นเนี่ยโดนคำสาปกันไปเยอะเลยเพราะว่าผมไปเรียกว่าโซนิกเม่นสายฟ้านะครับและจากนั้นก็เรียกว่าโซนิกความเร็วเสียงกันไม่ได้อีกเลยนะครับโอเคครับผมก่อนอื่นเลยนะครับตัวนี้อยู่ในเรียวไทม์เนาะเป็นของน้องสุชาดานะครับยังไงขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งให้รีวิวกันก่อนอื่นผมจะขออนุญาตถอด2ชิ้นนี้ออกก่อนนะครับแล้วไปดูสกิมมันติของเขาในการแบบคร่าวๆก่อนเนาะสำหรับลูกเตะคมวายุนะครับเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายรายเดียวนะครับสร้างดาเมจอยู่ที่ประมาณ210%ดาเมจนะครับแล้วก็มีโอกาส50%นะครับทล้ ให้ความเร็วของเพื่อนร่วมทีมกับตนเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยยีนะครับคือโดยรอบๆนะครับเพิ่มขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งรอบอ่าแต่ว่าในกรณีที่โซนิกตีติดครีเนี่ยมันจะทําให้เพื่อนรอบๆเนี่ยได้รับความเร็วที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่ต้องมีโอกาส50%นะครับอันนี้คือเลิศอันเอ้ยอันนี้คืออันตีแบบปกตินะครับแต่ว่าเราใส่แผ่นเลิศอันตีนะครับตัวนี้ปั๊บอ่าโอเคสังเกตนะครับตรงนี้นะครับดาวเมดนะครับเพิ่มขึ้นจาก210 263%เป็นเลย นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้น20%ไม่รู้เท่าเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอญาตถอดออกแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จําไม่ได้เมื่อกี้ความเร็วเท่าเดิมนะครับแล้วก็ถ้าติดอันนี้ก็เท่าเดิมก็แสดงว่าไม่ค่อยเพิ่มอะไรก็เพิ่มแต่ดา m a g เลยนะก็คือเพิ่มดา m a g ขึ้นมา50% 53%โดยประมาณครับส่วนความเร็ว e. <C. S 1> ความเร็วโอกาส e. <C. S 1> ติดอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างของัันใครที่มีโซนิกนี่ผมว่าเฉยๆนะแค่แรงขึ้นอ่ะไม่ต้องอัพก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับส่วนพาร์ทสิบนะครับทุกครั หลังการเคลื่อนไหวเจอศัตรูนะครับจะสร้างบทขยี้นะครับได้รับโบนัสดาวมจ70%จากพลังโจมตีอันนี้ก็เป็นโบนัสดาวมจ70%จากพลังโจมตีก,ตก็ประมาณว่าตีติดบทขยี้แล้วเพื่อนมาซ้ำอะไรเงี้ยก็จะได้รับดาวมจเพิ่มขึ้น70%ถือว่าแรงมากนะครับแล้วเมื่อเราใส่พาส์ิเปีป้ยงนะครับจะกลายเป็น80%นะครับอันนี้คือเลือดพาสิเปี้ยงเป็นพาส์ติ5ดาวนั่นเองนะครับโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรอดูสกิลอันตีของเขากันเลยดีกว่าจัจจาน นะถ้าโซนเด็กตายก่อนก็อาจจะไม่ได้เห็นนะฮนะเนี่ยมีโอกาสตายแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวกโกเกสุใส่สกิลมานี่ไม่น่ารอดนะครับโป,ป๊ป้าโปปะเรียบร้อยนะฮะอ่าตาเขาแล้วครับผมต่อข้ามใช้โกเกสุแล้วผมแล้วอันตีมาหรือเปล่ามาแล้วผมปังปังเกือบตายนะครับจังหวะนี้เราใช้เกดิวครับผมตัดไปเลยครับผมเพราะเขาไม่มีพลังงานอยู่แล้วมันจะตัดไปทําไมนะครับแล้วตามด้วยเลิออัอนตีเอ้ยไม่ใช่ตามด้วยอันตีปกติ ของโซนิกนะครับตอนนั้นที่เรารีวิวกันก็คือเป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะก็คือกระโดดก้นไปเปีย้ยงแค่นี้นะครับสำหรับโซนิกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลกนะครับแต่วันนี้นะครับเห็นว่ามีการรับเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวเทินหน้านะครับหรือว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับมันจะเท่มากขึ้นขนาดไหนมันจะโหดมากขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเนาะโอเคตอนนี้พี่ก็เป็นหวัดนะครับเป็นหวัดเบอร์สิบนะฮะก็คือไม่ใช่โควิดแล้วก็ไม่ใช่คีย์วูดนะฮะ อะไรวะเนี่ยเอาโอเคครับผมนะก็เทิร์นนี้ก็น่าจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมนะเออเธอคนอีก็พี่นะฮะตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมเราได้เห็นสกิลแล้วก็ถือว่าเป็นเลิศถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วครับผมนะแล้วจะมีโกเกิสึต่อยมาเจ็ดหมื่นครับผมแรงมากเลยนะตัวเนี้ยแล้วต่อยโกเกิสึพี่มาสองทีครับผมโกเกิสึพี่คิดอีกท,ท,ทีเลยอันตรีไปหนึ่งครั้งครับผมปังปัง ปางเข้าไปแสนเจ็ดครับผมไม่เข้าเท่าไหร่เลยครับผมบอลตรงข้ามเสียบมาใกล้ตายแล้วครับผมเอาจริงคอซัมบี้แมนตอนนี้มันก็ยังมีผลนะครับอย่างน้องคนนี้ไม่มีคอซัมบี้แมนเห็นไหมมันก็ยังเห็นผลชัดๆเลยนะครับว่า มันค่อนข้างจะขี้โกงอยู่นะครับแล้วผ่นข้างก็ปัดมาปาดมาเพราะว่าตาเนี้ยตัวละครของอะไรเนี้ยค่อนข้างพอกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคอซอมบี้แมนนะผมการฮิลวในแต่ละเธอเนี้ยมันค่อนข้างมีผลมากๆนะครับนะแล้วจาวันนี้โกเกสืเขาต่อยมาเรียบร้อยครับผม GG UOP ครับผมขอบคุณมากครับผมนะาสำหรับน้องคนนี้โอเคครับผมนะแล้วคราวนี้เราจะไปใส่เป็นแพทเลอติกันแล้วนะครับ โอเคตอนนี้อันติของเรากลายเป็นเลิ่ลูกเตะคมวายุเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเอาดูกันอีกครั้งเลยนะครับสำหรับสกิลอันติของโซนิกเม่นสายฟ้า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  เอาลองลองลอง,ลอง,ลองพูดโซนิกเม็นสายฟ้ารัวๆดูนะครับแล้วกลับไปพูดโซนิกความเร็วเสียงนะฮะแน่นอนครับผมว่าน,น้นองๆก็ยังน,นึกถึงแต่โซนิกเม็นสายฟ้ากับผมความเร็วเสียงที่หายไปจากหัวเลยครับผมเอาฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีโซนิกเช่นเดียวกันนะครับยังไงไปลองดูว่าตาในจงไหวป่าเบ๊้จัดไปครับผมทำตัวแรกเราจัดไปเซตเดิมเลยนะฮะแล้วก็อีก3ตัวเราก็จัดเซตตกกระปิไปไม่มีอะไรนะฮะลุย อ่าฝันตข้ามมีซอมบี้แมนอีกแล้วนะครับแน่นอนครับเห็นผลแน่นอนนะฮะสหรับซอมบี้แมนอ่าโกเกสึอ่ากดผิดไม่เป็นไรครับผมได้อยู่นะฮะโอเคครับฝันตรงข้ามเปิดก่อนนะฮะแทงท็อปกับโกเคสึนะฮะเอาไงดีครับฝันตรงข้ามจะบวกตรงไหนบวกตรงกลางอีกแล้วครับผมเป็นอะไรกับโซนิกนักหนาครับผมใส่แต่โซนิกพี่นะฮะจังหวนี้โกเคสึต่อยมาโซนิกไม่น่ารอดครับแบบนี้ยังรอดอยู่เว้ย อ่าแล้วเราเปิด5ตัวติดเลยครับผมจังหวะนี้ขอใส่ไปที่ผู้รวยผู้รวยซันเนอร์ก่อนเลยนะฮะโปะปะโปะปะโปะปะโปะเปลียนโปะนะฮะสวยงามงดงามสุดๆนะฮะติดสตัร์ทไปโอ้ดับเบิลสตัร์นะครับเพราะว่าใส่ชุดเรดนะฮะเออเอาเรื่องครับเปี้ยงเข้าไปครับผมติดแล้วระเบิดไหมระเบิดไปอีกหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้ครับโซนิกใช้เลอิศนตีครับผมเราจะใช้ใส่ที่ผู้โดยผู้โดยซันเนอร์นะฮะแล้วจากนี้เรามาดูพร้อมกันครับผมสำหรับเลอิศนตีของโซนิกครับผมสามสองหนึ่งจังหวะนี้ครับผมปิ้ว เป็นยังไงล่ะครับทุกคนโคตรเท่นะเป็นเบเบดเลยนะฮะจังหวะนี้น่าจะดูดูจากทรงเป็นสีม่วงๆแล้วไม่รู้เป็นตัวอะไรในเบเบดนะฮะตอนนั้นสมัยที่พี่ดูเนี่ยจะมีพยักขาวมงกรฟ้าและตัวอื่นนะฮะจังหวะนี้เราตายไปเรียบร้อยแล้วนะสัมส่วนนี้นะฮะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมเฮ้ยเอาวะรอบนี้เราจะชนะก็เป็นได้นะฮะฟันตรงข้ามจริงไปที่น้องดำของพี่นะครับเกือบตายครับจังหวะนี่จังหวะนี้เราก็ต้องใช้อติครับผมเพื่อทำการสตาร์ดับเบิลไป รู้ที่จะติดไหมไม่ติดว่ะแล้วจากนั้นเราต้องรีบตัดพลังงานเขาก่อน,นครับเดี๋ยวเขาตีเรางหตัวเดี๋ยวมีปัญหานะฮะตอนนี้เขามีพลังงานใช้แล้วครับผม เอาว่ะแล้วเขาต่อยน้องดำของพี่นะครับแต่น้องดำของพี่มีไม่ยอดท้อนะฮะแล้วเตะซ้ำมาไม่ยอดท้อเขาไม่ยอดท้อที่เขาไม่รอดว่ะแล้วเราเตะเขาขึ้นไปครับโกเกสิเขาค่อนข้างอึดแล้วเสียบโกเกสิทีหนึ่งไม่เข้าเลยครับผมทำมันอึดขนาดนั่นน่ะแล้วเขายิงมาจังหวะนี่ครับผมแล้วจังหวะนี่เขาจะกลางโลแล้วแล้วเขาใส่โลมาจังหวะนี่ไม่น่ารอดนะฮะเห็นไหมซอมมี่แมนมีผลนะครับเพราะมันไม่ตาย <c oughs> แล้วจังหวะนี้โกเคซือของเราอันตีไปปังปังปังไม่เข้าเลยครับผมแลวจังหวะนี้ฝันตรงข้ามกันอะไรจะสวนกลับมานะฮะเปรี้ยงเข้ามาครึ่งหลอดครับผมพี่ตีโคเคซือมันเข้าประมาณขีดเดียวครับมันตีพี่ครึ่งหลอดครับผมสุดยอดเก่งนะฮะแลจังหวะนี้ครับผมแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็รก้สึกมาเตะก้านคออีกทีเราเรียบร้อยครับผมทำท่าผิวปากชิวๆไปเรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโซนิกนะครับเจ๋งอีกนี้ครับ เอาง่ายๆนะคืออันนี้พี่แนะนำนะครับสำหรับใครที่ตัดสินใจว่าจะหาอุปกรณ์3ดาวนะครับคือมันไม่ได้มีผลเพิ่มขึ้นเยอะนะครับยังไงก็เขาเรียกว่าอะไรเอาไปปรับใช้หรือเอาไปเอาไปเทียบดูว่าควรจะอัพดีไหมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วอุปกรณ์3ดาวช่วงนี้บางทีมันได้ฟรีก็เดี๋ยวก็ดีไปคือถ้ามันได้ฟรีเนี่ยอัพไปเลยครับสำหรับอันนี้นะแต่ว่าถ้ามันต้องเสียเงินได้มาหรือเอาเงินไปแลกมาเนี่ยพี่ว่าไม่ค่อยคุ้มครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ถอดให้ดูนะครับ สร้างพลังจมตี210%เนี่ยพี่ว่าตรงนี้ก็แรงแล้วครับผมแล้วตรงนี้ก็มีโอกาส50%ทำให้ความเร็วเพื่อรอบค่าเนี่ยเร็วขึ้น20%อันเนี้ยมันเป็นปกติหรือว่าเป็นตกกระปิลของโซนิกอยู่แล้วพอเราอัพเป็นเลอรันตินะครับมันก็แค่เพิ่มขึ้นมาจาก210เป็น263%ครับส่วนโอกาสเพิ่มความเร็วให้เพื่อนเนี่ยก็เหมือนเดิมครับก็คือ50%แล้วความเร็วที่เพิ่มขึ้นก็20%เท่าเดิมครับพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับอุปกรณ์3ดาว นะยังไงใครที่อัพไปแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับถ้าเราได้มาแบบไม่ได้เจ็บตัวหนักมากเนี่ยพี่ว่าก็อัพไปเถอะครับเพราะว่าบางทีมันก็เป็นตัวตัวหนึ่งที่ส่อนข้างเอแล้วก็สกิลแรงเหมือนกันเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์แลวก็สัคสมาชเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะโซนิกแม่นสายฟ้านะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับอีพีต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะไราฝากติดตามนะครับไม่ได้รี เอ้ยความเร็วเสียงอ่าโอเคครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย